สวัสดีครับทุกคน อันนี้ก็เป็นคลิปแรกครับของช่อง Shidea Channel นะครับ เราเป็นบริษัทที่ให้บริการด้าน ไอ ที นะครับ มีการให้บริการด้านระบบ อี อาร์ พี เราก็เลยตั้งใจที่จะทำในส่วนของตัวคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ เพื่อแนะนำตัวระบบ อี อาร์ พี ให้กับทุกท่านได้รู้จักนะครับ วันนี้ก็เป็น อี พี แรกนะครับของ Acumatica ห้า นาทีนะครับ ก็จะแนะนำตัว Product Acumatica นะครับ ให้ทุกๆท่านที่ได้ติดตามช่องของ YouTube Shidea Channel ได้รู้จักกันในเบื้องต้นสำหรับคลิปแรกนะครับ เราไปดูกันเลย
Acumatica เป็น อี อาร์ พี ที่เกิดขึ้นมาในปี สองพันแปด เป็น Cloud-based อี อาร์ พี ตั้งแต่เริ่มต้น ซึ่งแตกต่างจาก อี อาร์ พี อื่น ๆ ที่เริ่มมาจากระบบในรูปแบบของ Client and Server ก่อน แล้วค่อยมาพัฒนาเป็นระบบ Cloud-based อี อาร์ พี ทีหลัง Acumatica ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อมุ่งเน้นในกลุ่มลูกค้าของขนาดเล็กและขนาดกลางก่อน แต่อนุญาตให้ทางคู่ค้าสามารถพัฒนาระบบต่อยอดได้อย่างอิสระ ซึ่งเพิ่มศักยภาพของ Acumatica ในปัจจุบัน ให้เทียบเท่ากับ อี อาร์ พี ขนาดใหญ่ในตลาด ในยุคแห่ง Digital Transformation ในปัจจุบัน Acumatica มุ่งเน้นในการเป็น อี อาร์ พี ที่สามารถทำงานแบบดิจิทัลได้จริง ๆ ที่สามารถเชื่อมต่อระบบ อี อาร์ พี ในองค์กรกับระบบภายนอกองค์กรได้อย่างไร้รอยต่อ แต่ไม่ลืมหัวใจหลักของระบบ อี อาร์ พี นั่นก็คือ การทำงานที่สามารถทำงานได้อย่างเป็นขั้นตอน สามารถควบคุมการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อมูลขององค์กรเชื่อมกันเป็นหนึ่งเดียวและสามารถเข้าถึงได้ การทำงานสามารถทำงานได้จากทุกที่ทุกเวลาอย่างปลอดภัย Acumatica เป็น อี อาร์ พี ที่มีการเติบโตไวที่สุดในสหรัฐอเมริกาในรอบ แปด ปีที่ที่ผ่านมา ด้วยลูกค้ามากกว่า หนึ่งหมื่น ราย มีค่าความคุ้มทุน เอ็น พี เอส Score อยู่ที่บวก สามสิบสอง มากกว่า อี อาร์ พี รายอื่นที่มีอยู่ในตลาด มีพาร์ทเนอร์ให้บริการมากกว่า สามร้อยห้าสิบ รายทั่วโลก มีการทำรายการในระบบ Acumatica Cloud แล้วมากกว่า สองพันห้าร้อย ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ Acumatica Cloud ส่งมอบระบบ อี อาร์ พี ที่ไว้ใจได้แก่ลูกค้า นั่นก็คือระบบต้องสามารถใช้งานได้ตลอดเวลา ระบบสามารถส่งข้อมูลให้แก่ผู้เกี่ยวข้องที่ทำงานได้อย่างรวดเร็ว ระบบต้องใช้งานได้จากทุกที่ทุกเวลา จากทุกอุปกรณ์ ระบบต้องมีความปลอดภัยสูงสุด ระบบต้องสร้างมูลค่าให้แก่การทำงานของท่าน และพัฒนาเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต รูปแบบ license ของ Acumatica เป็นรูปแบบจ่ายรายปีหรือ Subscription ท่านสามารถเลือกที่จ่ายรายปี หรือจะจ่ายรายเดือนด้วยบัตรเครดิตก็ได้ ในรูปแบบของจำนวน license ที่ใช้งานเป็นแบบไม่จำกัดจำนวนการใช้งาน ท่านจะมีกี่ user ที่ใช้งานก็ได้ หรือในกรณีที่ท่านมองว่าตัวเองเป็นธุรกิจที่เป็นขนาดเล็กอยู่ ท่านสามารถเลือกใช้ license จำกัดจำนวนที่ ห้า หรือ สิบ license ก็ได้ รูปแบบของเทคโนโลยีท่านสามารถเลือกใช้งานในรูปแบบของ Cloud Technology ที่แอปพลิเคชันและ Database ของท่านอยู่บนตัว Cloud ซึ่งเราเป็น partner กับทาง Amazon Web Service ที่เป็นผู้ให้บริการ Cloud Service ชั้นนำของโลก หรือท่านจะตั้งเซิร์ฟเวอร์เอง แล้วเก็บข้อมูลและแอปพลิเคชันของท่านบนเซิร์ฟเวอร์ของท่านในรูปแบบของ On-Premise ก็ได้ ในส่วนของแพ็กเกจที่มีให้เลือกท่านสามารถเลือก Industry Edition ที่เหมาะสมกับธุรกิจของท่าน เช่น ถ้าท่านเป็นธุรกิจการผลิต ท่านก็สามารถเลือก Manufacturing Edition ได้เลย โดยในส่วนของ Edition ที่ท่านเลือกนั้น ก็จะมีโมดูลที่จำเป็นสำหรับการใช้งานของ Acumatica ตามลักษณะของธุรกิจอยู่ แต่อย่างไรก็ดี ท่านสามารถเลือกโมดูลเสริมจากส่วนอื่นๆ มาเสริมใน Industry Edition ที่ท่านต้องการได้เช่นกัน จะเห็นว่า Acumatica มีฟังก์ชันในการทำงานครบครัน สามารถเลือกเฉพาะสิ่งที่ท่านต้องการ หรือจำเป็นต่อการทำงานก็ได้ มาพร้อมจำนวน User แบบไม่จำกัด ซึ่งช่วยให้ท่านสามารถควบคุมงบประมาณของการวางระบบ อี อาร์ พี และสามารถรองรับการขยายตัวของธุรกิจของท่านในอนาคตได้ หวังว่า Acumatica จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของผู้ที่กำลังมองหาระบบ อี อาร์ พี ที่มีประสิทธิภาพมาใช้งานในองค์กรนะครับ
คอมเมนต์และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา และกด Subscribe เพื่อติดตามข้อมูลดีๆใน อี พี ใหม่ๆได้เลยนะครับ